สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายๆนะคะ วันนี้ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ทีมงานจาก วี เอ็น มาแล้วนะคะ พี่ต้องมาแล้วค่ะ ขึ้นรถกันเรียบร้อยสำหรับคันใหญ่ๆของเรา New Holland TT ห้าห้า ใบมีดดันดีน่า ผานพรวน แล้วก็บุกเบิกใหม่จาก แอล ซี เอส นะคะ ปลายทางค่ะ ตัวนี้ไปที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ตัวนี้นะ เตรียมจะส่งกันแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ คันใหญ่แรงเยอะๆของเรานะคะ พี่ New Holland ห้าสิบห้า แรงค่ะ ปลายทางที่ภูเวียงนะคะ วันพรุ่งนี้รอรับได้เลยค่ะ ตัวนี้คุณพี่นาเรศและครอบครัว ไว้วางใจแวะมาสั่งซื้อเอาไว้นะคะ วันพรุ่งนี้ สอง เมษายน รอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลยนะคะ ท่านใดที่มองหาแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วง สอบถามสั่งซื้อได้นะ หน้าร้านอยู่กำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ สามารถสั่งจองสั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ